ไหนเป็นไง
แม่อยู่บ้านนะไม่มีให้กินเลย
เป็นไง
อร่อย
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 รสชาติเป็นไงลูก รสชาติเป็นไง
เดี๋ยวค่อยไปเอา
ช็อกโกแลต
เหรอ
ช็อกโกแลตนี่
นะมันเป็นไง นิ่มๆเหรอ
อร่อยป่ะ สุดยอดเลยสุดยอด
ไหนดูช็อกโกแลตดิ โอ้โหไหนกัดกัดให้ดูดิ
ติ๊ดเลย
อ่ะกัดให้ดูดิ
อร่อยมาก
มากเลย
อร่อยมากเลยเหรอ ชอบป่ะโนชอบป่ะ
ชอบ นี่นี่ยายาของคุณพ่อ
อ่ะกินดิกินดิเลยเลย
แม่
ไหนแม่กัดคำหนึ่ง
แม่แม่พี่ชาขายสั่งเล่นนี่ให้ด้วยชาเขียวอยากลอง
ใหญ่มาก
รู้ได้ไงยังไม่เคยกินเลย
เป็นไง
ไม่เลยพี่น้องชอบ
เจ้าว่าปูเก็บตาไปไหนมาวะเนี่ย
เปื่อยเลย
เปื้อนเลย <laughs> โอ้โหดูดดูดนิ้ว
อันไหนเบียร์
อ๋อร้านปิดต้องไปตลาด